องครับ มีคนมักง่ายครับ ห้องน้ำมีบ่ไปเข้า ห้องน้ำมีบ่เข้าเด้ครับ เบิ่งดู แพ้ ไปใส่มา ไปใส่มา ฮะ ผู้ใดไปสากไว้ในหัน
บ่มีไผสร้างก็สัมปทานไว้นี่
พูดนะห้องน้ำอยู่พูดนะคือบ่ยางไป
อะไร
ห้องน้ำอยู่บักไก่คือบ่ยางไปถามดู
ห้องน้ำคนทุกข์ต้น
ฮะ
ห้องน้ำคนทุกข์
คือว่าห้องน้ำพ้นถูก
พื้นที่ประมาณสองตารางเมตร
อันนี้ดิ
ห้องน้ำคนรวยประมาณเจ็ดสิบสองไร่ มันในห้องเล่นในป่ามันก็เลยเฮ็ดให้มันคุ้มอย่างน้อย
คุ้มแบบไหนไปจ้าเอไผบ่
ไม่ไผนะ หรือว่าหรือว่าเขาเห็นข่อยเขาบอกมา ข่อยเข้าไปก็ไม่ไผนา
บ่
แม่น
เอามีบุญอย่างๆมาไว้กับนั้นเทศนางอยู่ตะข่างเคยสว่างสั่น
ไอ้
เออเอาจากข้าเจ้ายางตัวกันไปว่าหันนี่ เออ
เขาเห็นข่อยอยู่ข่อยอาจจะไม่เห็นเขา
ก้มหน้าสิ
ไป หมอบเลย
เย็ดไหล
แต่ยังจึงเลิกสวยแต่มื่อ
เฮ็ดไปทั่วทีบยังสวยตีห้าได้ล่ะ
มันต้องเลิกตีสองกลัว
ตีสองกว่าจังไหนทำไม
ไกล
ไก่จังไหนรัดไปนี่
ลาดไปสามร้อยสามร้อยเด้อสามร้อยเด้อ
ถามอะไรปกติ
สามร้อยแปดกิโลผมนี่
ง่อมไปใส่
พังคน
เออ
ข้ามวีข้ามบอ สามหมอ
เออ
สะพานป่า
เออ
หนองหิน
เออ
บ้านไผ่ออด
เออ
หนองกูสี
เออ
หัวมิก
เออ
แยกตลาด
เออ
สารคาม
ไปอีก
ว่าปี
อืม
พยักสตึก เจ้าว่าผ่านจักอำเภอมือนี่เจ้าว่า
ประมาณสิบ
เอ้ย เมื่อไรเลยสามร้อยแปดกิโล
เออนั่นแหละไอ้ที่เป็นอย่างนอกกับค่าขับรถกับ <coughs> เมื่อละหกร้อยเนาะ
ว่า ว่าสิฉลองปีใหม่น้ำเขาเลยสิบ่ได้กินอีหยังหรอกข่อย
สลองปีไม่ใส่
เลยสิหนีปีใหม่ก่อน
โอ้
ว่าจะกินเบียร์ฉลองปีใหม่จักมือได้กัน
เอาคือเห็น
ไปมาไกลแต่
คือเห็นโพดอยวนบ้านเนี่ยก่อนเมาแต่ปีใหม่ถ้าได้ฟื้นอยู่
เจ้าพระจักรจะว่าข่อยโพดใส่เจ้า ยังมาถามเขาอีกเฉย
ว่าอย่างนี้ประชดกูบ่
จะไปสดไปยังตัว
โอ้ยคือเป็นแต่สั้นแถว
โอ้
เบิ่งดูเบิ่ง <laughs> ดูผ่าดู
โอ้เวลาไหน
นั่นอาจารย์ไปยังนั่นน่ะเข้าห้องน้ำติ
ไปทางคุณนะไปทางคุณนะ
ไปอยู่ในป่าตรงว่า
ทางคุณ
แหงบ่แหงบ่ครับ
เปลือผ่าตางไว้ในป่าเจะยากไปทางพุ่นเด้อเจ้าพ่อระเบิดดิ
ว้าย
นี่
เออ
เจ้าเจอ
ไปกันก็ไล่
เจ้าเจอระเบิดกับนั่นเที่ยด้วยสิบอก
โอ้ยเห็นมาก่อนกันเนี่ยโปกไอ้อยู่ดอก ว่าก็ ใบไผ่โอ้โอ้ไว้
เออ เออ
พังตัวนะ
เออ คนยากไปเลยบัดนี้
แล้วมันก็ เคลียร์ใบไผ่ออกไว้ก็กองใบไผ่ไว้เนาะ เคลียร์ใบไผ่ออกไม่อย่างน้อยมันจัง มันกอง แท้
นายนี่ ตั้งเงิดไหล จะอีหยัง มันเป็นฝากหรือฝากเนี่ย
แต่ว่ามื้อนี้มันที่เท่าไหร่แล้ว
มื้อนี้วันที่สอง
มื้อสามบ้างบ่
เออเออ
เข้าพักแรม มีการสังสรรค์กินเลี้ยงหรือว่าฉลองใส่ยังมีวะ
มีตัว
อยู่ไส
เอาขยุบพุ่นแหละอยู่วัด
พักแรม
<coughs> แมน
เจ้าของขวัญอยู่หุ่นวะ
แมน ยังเจกูพาเขาบ้านบ่บ่เขาเด้อ
บ่แม่นขยันเจ้าว่าไปจับของขวัญวันที่ห้า
เป็นหนัง
มันเลยไปปีใหม่แล้วนะ
ตี
วันที่สามนี่ถือว่ายังอยู่ในขอบเขตอยู่
เออ
วันที่สี่เนี่ยเริ่มเริ่มห่างออกเลย
เออแต่ขันวันที่หาเลย มันเป็นเริ่มจะไปวันเด็กแล้วบ่
มันเริ่มจะสิไปหาวันเด็กแล้วมันจะบ่เป็นปีใหม่ได้บัด
เออ อืม
มันจะเป็นวันเด็ก สินะ
อืม โอ้
ละ แทนที่สิได้ของขวัญมันจะบ่ได้ของขวัญได้บัด
เออ
แจกไอติมก็ขนมได้บัด
<laughs>
มันเป็นวันเด็กแล้ว ไม่จะได้เอาเอาวันที่สาม
เออ
เออจะจะของขวัญ
โอ้
เขา
มันสั้นอ่ะ
เพราะว่า เด็กน้อยเพิ่นก็ถามอยู่
เออ
ว่า ป้าดาเพิ่นไปจับของขวัญไปจัดปีใหม่สิคอยคอยก็บอกเขาแล้วเขาเข้าใจแล้วล่ะ
เออ เออว่า
เขาบ่มีงบหัวหน้าบ่มีเงิน
เออ
บอกไปแล้ว
<coughs> เฮ็ดจังได๋คั่นน่ะ
บ่ได้จัดดอกคันอยากจัดปีใหม่ไปอยู่วงใหม่ซะล่ะก็ว่า
<laughs> มันก็คือถูกคือยากคักแท้
อิหยัง
เว้าคือถูกคือยากคักแท้
จังแล้วหัวหน้าก็บ่ว่างเลยเนาะจะจัดวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่มิฉะนั้น คันเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ฟังมื้อนี้ได้อล่ะ
เออ
วันที่สามเด้อหัวหน้าเพิ่นจัดเด้อ
เออ
ของขวัญเอามาจับสลาก
เออ
ราคาไม่ต่ำกว่า สามพัน
<laughs> สามพันเลยดิ
แม่น
โอ้ยเด็กหน่อยที่ตั้งไหนอยู่บักแท้
ค่อยค่อยเอานี่แหละเด้ของขวัญ
เตี้ยงอะ
งวดรถงวดหนึ่ง
<laughs> ว่าเด้อ
เอา
งวดรถอีหยัง
งวดรถมาใส่ข่อย
เอา ของขวัญ
สามพันยี่สิบบาท
คือหมายถึงผู้ใดจับได้
ให้มันจ่ายงวดรถข่อย
<laughs>
สามพันยี่สิบบาท
เพราะเป็นทยาไกลเด้อ
เอา ไม่ต่ำกว่าสามพันไหมอันนี้สามพันยี่สิบพุ่น
เออ เออ
จับได้เปิดขึ้นมาสมมติเจ้าจับได้มั้ย
เออ
เปิดขึ้นมาชื่อกำนันแพเจ้าก็รับงวดรถงวดนั้นไปเลย
กูไม่อยากจับได้เลย
เอ้า มันจะเป็นอย่าง
บอยเฮ็ดไปทัว สิมางวดรถงวดล่าอีหยัง
ไปบ้างเลยสิ
เขาของขวัญกับหมายถึงเอาของมีมูลค่าให้คนอื่นตัว
มันมีมูลค่ามาแต่สามพันยี่สิบบาท ว่าท่านมีมูลค่าอีก
มูลค่าหมายถึงว่าให้เขาได้ได้เงินได้ทองมาเป็นเขามาเสียมึงเข้าใจยังผิดบ่ มึงเข้าใจผิดแล้ว
มันก็มีค่ากันตัวสามพันหมด
เอา มีค่าแบบไหน อันนั้นหมายถึงมันได้เสียเงิน
ก็มีค่าใส่ใจนี่ เที่ยวค่ายังอีกบัด
เดี๋ยวค่าใช้จ่าย โอ้ยหาบอกหามาไปทั่วเนอะ
หรือจะเอาอีหยัง
เงินไหล โอ้ยบอกกับมึงไรสาระนี่ดอก
เน่เน่เน่